ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับเกม Roblox นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่าคลับของคนโกหกนะคะ map นี้จะเป็นให้เราจับเท็จค่ะ จับโกหกของคนที่ลงไพ่นะว่าเขาลงแบบเขาลงไพ่ถูกไหม ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกนะคะ เราจะลองเข้าไปเล่นให้ดูกันนะคะ เป็น map หนึ่งนะคะที่ตัวกิเองเนี่ยชอบมากนะคะ โอเค ไหนตัวเรา เราอยากเปลี่ยนเป็นตัวละครเราอะเป็นตนเอง โอเค เรากดเตรียมพร้อมเลยนะคะ นี่เราเปลี่ยนเป็นตัวละครของตนเองแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ โอ้ ได้เข้าเกมแล้วทุกคน The Club นะคะ มามา ใส่กระสุนปืนนะทุกคน โอ้ หมุนภาพเลยแหละ ภาพค่อนข้างสวยเลยนะคะ อืม อันนี้เพื่อน เพื่อนเหมือนกัน เจ็ดเก้าศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะคะ มา ดูกันเลย เราจะมาดูไพ่ของเรานะคะ เรามีคิงนะคะ แล้วก็มี A แล้วก็มี Queen เหรอเขาเรียก อันนี้คือไพ่อะไร X one Queen นะคะ อุ๊ย เขาออกจากเกม ไพ่หนึ่งราชินี ทุกคนคิดว่าเขาโกหกไหมคะ เนี่ย คิดว่าเขาโกหกนะคะทุกคน เอาไงดี นี่คิดว่าเขาโกหก ว้าย เขาพูดจริงนะคะ ก็คือเขาลงไพ่ควีนจริงๆเมื่อกี้ อ๋อ เรารอดนะคะ เกือบตาย เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะไม่รีบนะคะ ต่อไป ดูหน้าไว้เลยนะ แก ฉันจะเป็นคนชนะ เราเป็นคนลงเองนะคะ อืม เราจะลงอันไหนดีนะ เฮ้ย เลือกไพ่ยังไงเนี่ย Space กดแล้วไม่เป็น ไม่เข้าใจ A อ๋อ นี่ไง เขาให้ลง King นะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ลง King นะ <laughs> เลือกช้าไปทุกคน เราโดนอีกแล้วนะคะ เอาใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้ยังขัดข้องปกติเล่นใน iPad นะคะ ก็เลยยังงงๆปุ่มอยู่นะคะทุกคน อันนี้โต๊ะของราชินีนะคะ เรามีราชินีอันเดียว เขามีต้อง three queens นะคะ นี่คิดว่าไพ่ราชินีอะค่ะ เขาจะไม่ลงมาหมดแบบนี้หรอก คิดว่าน่าจะลงมาหลอกเรา ใช่ หลอกใบหนึ่งนะคะ ตายไหม ยังนะคะทุกคน หก หกนี้คือการันตีความตายนะคะ แต่บางครั้งอะ นัดสองนัดสามเนี่ยก็ตายแล้ว ส่วนมาก ส่วนน้อยมากที่จะได้หกนะคะ ไพ่ควีนนะคะ เราจะเอาดีไหม เอาเลย ควีนกับโจ๊กเกอร์นะคะทุกคน เลือก เลือกไพ่ควีนกับโจ๊กเกอร์นะคะ แล้วก็ E เลย two queens ว้าย ฉันไม่ได้โกหกค่ะ โดนไปอีกหนึ่งนัดนะคะทุกคน ยังนะคะ ดวงดีนะคะ คนนี้ดวงดีมาก one x นะคะ อืม เราจะลงดีไหม เรามี เราเอา เราแกล้งมันดีป่ะทุกคน เราเอา Queen ลงไปดีกว่าเนาะ Queen ลงไปดีกว่า อืม มันรู้ได้ไงอ่ะทุกคน เดี๋ยว เออ อันนี้คือเราตายนะคะทุกคน เราโดนยิง ซ้อมมือนะคะ ซ้อมมือ โอ้ เสียใจอะ ซ้อมมือนะคะทุกคน ซ้อมมือ เราจะเป็นตัวนี้แหละ เราไม่เปลี่ยนตัวหรอก เราพร้อมละ เรามีน้องหมูนะคะ เหลือสองคนเองทุกคน ตานี้แหละ ตานี้ฉันต้องชนะนะคะ มา ชื่ออะไรอะ โทนิก โทนิก บอทหรือเปล่า เราต้องการไพ่ X นะคะ มันคืออะไร ไพ่ A เขาเรียกเป็น S หรอ เราจะลงสามใบเลยดีไหมทุกคน ลงใบเดียวก็พอแหละ เขาเรียกว่าไพ่อะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรียกเป็นไพ่ S นะคะ ไพ่ S ใช่ไหม ไพ่ A อันนี้ตรงนั้นก็จะเป็นคลับหนึ่งนะคะ แกคิดผิด รอดไปนะ ต่อไปนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด ห้ามพลาดเด็ดขาด ดูไพ่ของเรานะคะ ไพ่ของเราคือ K K K เรามี K สามตัวนะคะ เราจะลงยังไงให้หมดมือดี นี่ว่าจะลง A กับ Q A กับ Q แล้วก็ตาสุดท้ายลง K K K นะคะ ชนะเลยนะ ถ้าตาแรกเขาจับไม่ได้ โอเค เราจะมาลองเสี่ยงดูนะคะ เฮ้ย เขาอย่าจับผิดแล้วนะ yes ชนะนะคะทุกคน ยังไงเราก็ชนะแล้วนะคะ เราลงไปสามอัน ยังรอดไม่ได้นะคะ ถือว่าดวงดีมากๆเลยนะเนี่ย ไพ่กษัตริย์นะคะ ไพ่คิงอีกแล้ว ครั้งนี้นะคะ เราไม่มีไพ่คิงเลยเนาะ งั้นเราจะลง นี่คิดว่าเขาน่าจะคิดว่าเราลงอันนี้อันแรกแน่เลย แล้วเราเอาไพ่โจ๊กเกอร์ลง กันไว้ เขาคิดว่าเราโกหกแน่ๆทุกคน ถ้าอ่านเกมไม่ผิดนะ เขาจับเท็จเรา ว้าย ผิดแผนทุกคนผิดแผน ทำไงดี ทำไงดี แพ้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือไม่เอาอะไรแล้ว แพ้แล้ว นอกจากเราจะจับเท็จเขาให้ได้นะคะ เราถึงจะชนะเท่านั้น Yes ให้เขามามองหน้าเราด้วยนะทุกคน เราชนะนะทุกคน เป็นไงล่ะ ตัวซีดเชียว ก็เกมนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าใครอยากลองมาเล่นนะคะ ก็สามารถลองมาเล่นได้นะคะ ก็จบไปนะคะกับเกมคลับของคนโกหกนะคะ ถ้าชอบ ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ บ๊ายบาย